เจียงว่านอันผู้ว่าการกรุงไทเปสะบัดพู่กันเขียนคำอวยพรตรุษจีนต้อนรับปีมังกร มังกรมาพร้อมสุขและโชคลาภเจียงว่านอันผู้ว่าการไทเปบอกว่าคำว่าฝูยิ่นหลงไหลจึงได้คำอวยพรว่าเห่ายิ่นหลงไหล หมายความว่าโชคดีทุกอย่างมารวมกันทั้งหมดอวยพรเพื่อนๆชาวไทเปมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกอย่างราบรื่นซึ่งคราวนี้นะครับเราก็ออกแบบโดยคำนึงถึงทั้งลมปราณหลักและก็ความเป็นสิริมงคลด้วยและลักษณะขององค์ประกอบของรูปก็ออกมาพร้อมกันนะครับจนถึงตอนนี้จึงคิดว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนมีคนมาขอรับไปเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียว ชุนเหลียนอวยพรปีใหม่แจกจ่ายให้กับประชาชนจำนวน 200,000 ใบขอรับได้ที่ศาลาว่าการกรุงไทเปนะครับหรือว่าสำนักงานเขตต่างๆทั่วกรุงไทเปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ บางทีนะครับอาจจะเป็นเพราะชุนเหลียนปีกระต่ายปีที่แล้วนั้นมีคำว่าว่านอันที่เป็นชื่อของผู้ว่าด้วยจนถูกมองว่าเป็นการประจบสอพลอจนเกินหน้าเกินตาในปีนี้จึงมีการออกแบบเลี่ยงคำในลักษณะเช่นนี้นะครับผู้ว่าการเจียงนั้นก็บอกว่าความจริงแล้วเราก็มีการแลกเปลี่ยนทัศนะกับอาจารย์ที่เขียนพู่กันจีนกันทุกๆครั้งนะครับและมีทีมงานคอยพิจารณาด้วยปีนี้เราจึงใช้คำที่ออกเสียงคล้ายกันโชคดีปีมังกรมากันหมดนะครับซึ่งก็คือโชคดีมารวมกันที่นี่ นอกจากชุนเหลียนของผู้ว่าไทเปได้รับความนิยมแล้วนะครับชุนเหลียนและก็ซองแดงอั่งเปาของท่านผู้นำไต้หวันคือประธานาธิบดีไช่และรองประธานาธิบดีไล่นั้นก็ได้รับความนิยมไม่น้อยทีเดียวส่วนว่าที่สสคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นสีเฉาซินหรือหวังจิ้งอิงสกนะครับก็ออกแบบชุนเหลียนด้วยตัวเองทั้งสิ้นกฤษณวีสายประภาสรายงาน